สวัสดีค่ะ มาพบกับเพนจากเพจ Rookie P หรือ YouTube Rookie P Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox กันนะคะ จะเป็นน้องอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ เริ่มต้นที่สั่งมาจาก Facebook นี้นะคะของคุณแพรวนะคะ ตามนี้เลยนะคะ เบอร์ติดต่อตามนี้นะเผื่อใครสนใจ เผื่อแกะกล่องมาแล้วใครสนใจก็ตามไปดูกันนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าน้องเป็นน้องอะไร นี่นะปึ๊บอ่ะน้องมาถึงช่วงแบบบ่ายๆนะคะ แต่เพนเพิ่งได้กลับมาบ้านแล้วก็เพิ่งได้แกะนะทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าวิธีการแพ็คของเขาเป็นอะไรยังไงเนาะ เพราะว่าน้องอะนะคะ เราลืมบอกว่าวันนี้เราอยู่ในช่วง Rookie P in the Garden นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยน้องก็จะไม่ใช่ไม้อวบน้ำนะคะ วิธีการแพ็คก็ต้องแบบแปลกประหลาดพิสดารกับเขานิดนึงนะคะ นี่นะ น้องก็มาแบบแน่นหนามากนะ ซึ่งจริงๆทางคนขายเขาได้แจ้งว่าจริงๆอ่ะเขาจะส่งเป็นเป็นแบบตะกร้านะคะ แต่ว่าเอ่อทางไปรษณีย์ให้เขาเอาใส่กล่องอีกทีนึงนะคะ มันก็เลยมาเป็นแบบนี้นะทุกคน ก็น่ารักดีนะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนี่ เห็นไหม เขาแพ็คเนี่ย มันจะไม่โคลงเคงเนาะ เพราะเขาเอาตะกร้ายึดกับตัวในกล่องอีกทีนะคะ ก็จะทำให้ต้นไม้เราอ่ะปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็แสดงว่าทางร้านเนี่ยสนใจในการแพ็คเป็นอย่างดีนะ คือแบบเหมือนมีความห่วงต้นไม้อ่ะ เดี๋ยวนะ กรรไกรเราไปไหนแวบๆอันนี้ก็ได้ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันว่า วันนี้เพนสั่งน้องอะไรมา บอกใบ้เลยว่าซ้ำๆ <laughs> ซ้ำๆ พอเราอยากอยากได้ต้นอะไรเราก็สั่งซ้ำๆนะคะ นี่ เสร็จแล้ว เราก็ดึงน้องมาจากกล่อง ตะกร้าน่ารักอ่ะ นี่ค่ะทุกคน น้องก็จะมาในตะกร้าแบบนี้นะคะ อุ้ยจะเป็นเงานิดนึงอ่ะ งั้นส่องแบบนี้ นี่นะคะ น้องก็จะมาในตะกร้าแบบนี้เนาะ น่ารักน่ารักกันเลยนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้งานต่อได้นะ พวกนี้ อ่า เดี๋ยวเราตัดก่อน อึ๊บ เรียบร้อยค่ะ ตันตันแตน คือน้อง Pink Princess นั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็มีความ half half นะคะ ก็คือมี half สองใบเลยนะ เดี๋ยวเราแกะออกมาดูกันนะคะว่าน้องเป็นยังไงบ้าง ช่วย อ่า นี่นะ แพ็คมาอย่างดีนะคะ ซึ่งเขาก็จะแบบมีใส่ถุงมาอีกชั้นหนึ่งก็กันวัสดุปลูก รั่วด้วยอะไรด้วย เอ้ย แบบหล่นออกมาด้วยเนาะ แล้วอีกอันหนึ่งก็จะเป็นแบบเหมือนมันรักษาความชื้นไว้นะคะ ซึ่งจะบอกว่าวิธีการแบบนี้ใช้ได้กับ ไม้ใบนะ ไม้อวบน้ำส่งแบบนี้ไม่ได้นะทุกคน เพราะว่าเคยส่งต้นไม้แล้วก็ มีลูกค้าบอกว่าทำไมไม่ห่อมาแบบนี้นะคะ นี่ให้ดูความน่ารักของน้อง ชัดๆ ใกล้ๆนะคะ ขอแอบจับตรงนี้ได้ไหมอ่ะ นี่นะ คือน้องอ่ะ half ใน half ใน half นี่เพิ่งมาเห็นว่าตรงนี้ก็ half เห็นปะ ใบแบบกลีบเลี้ยงล่างก็ half นะ ก็มีความรู้สึกว่า เชื้อ half แรงนะคะ ก็เลย ซี เอฟ มานะคะ ตอนแรกเขาบอกว่าเนี่ยอดีตนางเคยชมพูนะ แต่ตอนนี้คือมันไม่ค่อยชม ซึ่งแบบเพนก็ไม่ซีเรียสนะว่าชมไม่ชม แต่ว่าเอ้ย เน้นพันธุ์ที่มันดูแบบด่าง half มาก่อน เพราะว่าเนี่ยตอนที่เห็นนะคือ half สองใบใช่ไหม แล้วนี่เพิ่งมาเห็นว่า half อีกใบหนึ่ง เราก็ติต่างเอาเองเนาะว่า อนาคตนางก็น่าจะ half เก่งอะไรเก่งนะ แต่นี่ยอดยอดอันใหม่ อุ๊ย นางเปื้อนหรืออะไรเนี่ย ขอแอบรูดหน่อยนะ อ่ะ นี่นะ นางหักหรือเปล่าเนี่ย เออวันนางหักว่ายอดนี้ อ่ะ ไม่เป็นไรนิดนึงเนาะ แต่ว่า เขาเรียกอะไรอะ น้องอะ ก็ ใบ หลอดใหม่เนี่ย ออกสีชมพูนะ ก็ ลองหมุนๆดูแล้วก็มีโอกาสที่จะมีความ ด่างล้วนนะ ก็เดี๋ยวไว้มาลุ้นกันนะทุกคน ก็แค่นี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปทำการลงปลูกต่ออะไรต่อเนาะ เพราะว่าตอนนี้คือพูดตรงๆเลยว่าสั่ง PinkPrincess มาสามต้นนะ ทุกคนก็จะได้เห็นคลิป unbox สามอันนะ ซึ่งอันแรกเนี่ยก็คือได้ ได้ เอ่อ อัพโหลดไปแล้วเนาะใน YouTube นะคะ ก็ไปตามดูกันได้ อันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกอันนึง น่าจะถัดจากคลิปนี้เลยนะ เดี๋ยวมาดูกัน คิดว่าได้สามต้นนี้แล้วพักก่อนนะคะ เพราะว่าก็ล้มละลายไปกับน้องเยอะเหมือนกันนะ เออ น้องก็เลิศอยู่นะ ชมพู แล้วก็แบบชอบความแบบ ด่างตรงเนี้ยที่มันเป็นริ้วๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะจริงๆอ่ะ นอกจาก half แล้วนะคะ ก็ชอบชอบลักษณะที่เป็น marble นะ ก็คือแบบเหมือนเป็นลายหินอ่อนนะ ซึ่งเดี๋ยวไว้มีตังค์แล้วก็ขอเรียนรู้เจ้าพวกเนี้ยให้มันโอเคก่อน แล้วเดี๋ยวจะซื้อเพิ่มนะ ทุกคน พอดีช่วงเนี้ยจะทำบ้านด้วยก็ไม่อยากซื้อไม้มาเพิ่มเยอะมาก เพราะมันไม่มีที่ไว้เนาะ โอเคนะทุกคนขอบคุณสำหรับการรับชมคลิป Unbox นะคะ น้อง PinkPrincess นะคะ ฮับฮับฮับของเรานะ นี่น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน บ๊ายบาย
ติดตามเพจและ Instagram ได้ที่ Rookie P ห้าหก และอย่าลืม Subscribe Rookie P Channel กันด้วยนะคะ เออ สั่นกระดิ่งด้วยนะ อย่าลืม